สวัสดีคุณผู้ฟังชาว อี เอฟ เอ็ม ค่ะอ้อมนะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสามนาทีของวันที่ เอ๊ะเรารู้จักหน้าหนาวไหมกวาง
ก็อากาศเย็นอยู่นะครับ ตอนเช้านะ
ตรงไหน
คุณตื่นตีห้ามากับผมสิ
อ่าดิฉันตื่นแปดโมงเพราะมีคนโทรมาปลุกเพราะอยากรู้เรื่องบางเรื่องดิฉันก็ต้องตื่นนะคะ
อือฮึ
คือบางทีก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยคนเราไม่เหมือนกันไม่ต้องรีบโทรมาธุระก็ได้
อือฮึ
ธุระกับฉันนะช่วยหลังเที่ยงใช่ไหมกวางครับ
ใช่ครับ
เออถ้ารู้จักกันจริงหลังเที่ยงเท่านั้นเออคนที่แปดโมงอาจจะไม่สนิทมาก <laughs> แล้วต้องตื่นมาตอบถาม
อืม
ตอนเช้าอากาศยังเย็นอยู่นิดๆแต่ไม่ได้ถือว่ามีลมเย็นปะทะเท่าเมื่อวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ที่ผ่านมาถูกไหมคะ
อือฮึใช่ครับ
ลมหนาวมาเมื่อไหร่ลมหนาวไปพอๆกับเงินเดือนในกระเป๋า ไม่รู้อะไรไปก่อน
สะเทือนใจมาก
คุณคิดว่าระหว่างลมหนาวที่ปะทะเรากับเงินในกระเป๋าที่เข้าแล้วออกอะไรมาเร็วและไปเร็วกว่าฮันแน่บอกไม่ได้เลยปะ
เงินมันออกแล้วออกเลยครับ ลมหนาวน่าจะมาอีกระลอก
ลมหนาวจะมาหรือไม่ถ้าคุณอยากให้ลมหนาวมาคุณขึ้นไปกิ่วแม่ปานเลยค่ะ
โอ้โฮ
ดีแบบว่านี่เห็นเพื่อนถ่ายรูปมาให้เพื่อนเดินขึ้นไปกิ่วแม่ปานก็เป็นอีกหมุดหมายหนึ่งที่หลายคนที่ขึ้นเชียงใหม่นะคะแล้วอยากจะไปดูวิวไปสูดอากาศอยู่ที่ว่าวันนั้นคุณจะได้เห็นอะไร
อืม
เมฆหมอก
อืม
ทิวเขา
อืม
หรือแบบ สูดอากาศก็พอทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมีไม้ค้ำก็ใช้ไปนะคะ
ใช่ครับ
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยไม่ได้เสียลุกถ้าเราใช้ไม้ค้ำเดี๋ยวคนว่าเราแก่ ให้เราเดินแล้วรอดค่ะบางครั้งเราจะเรียนรู้เมื่อเราโตว่าฟอร์มไม่ต้องรักษามาก
ครับ
รักษาร่างดีกว่าค่ะร่างเป็นสิ่งที่ต้องรักษาค่ะคุณผู้ฟังจะใช้ไม้เท้าค้ำและถ้าถ่ายรูปเก๋ๆ
มันดูมือโปรนะครับ
เท่จะตายคนเดิน hiking อ่ะเขาก็จะต้องมีไม้เท้าเพียงแต่ว่ามันก็ต้องแบบไอ้พวกอย่างเขามีเฉพาะ
อืม เขาใช้กันจริง ๆนะอืม ใช่ครับ
แต่ในเมื่อเราก็ทำตัวเป็นว่าอ๋อเราไม่คนไม่ได้เตรียมแต่เราก็ปรับตัวแล้วก็ใช้ hiking ไปอะไรอย่างนั้นก็ได้ถ้าเราไม่ใช้เราอาจจะกลิ้งลงมาก็ได้นะ
อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นกิ่วแม่ปานเป็นอีกที่หนึ่งที่คนไปเมื่อวานนั้นน่ะเพื่อนอ้อมขึ้นไปช่วงเที่ยงอุณหภูมิยังอยู่ที่สิบเอ็ดนะคะ
ครับ อืม
เที่ยงนะ
โอ้โฮ แล้วถ้าเช้าตรู่ล่ะ
สิบเอ็ด วันนี้เขาบอกกิ่วแม่ปานเก้าองศานะคุณผู้ฟังก็ถือว่าเป็นอากาศที่สบายและ พี เอ็ม สองจุดห้า ยังไม่แวะมา
ใช่
เป็นโอกาสที่ดีเพราะกรุงเทพเหลืองแล้วนะ
เหลืองแล้ว ใช่ครับ
เหลืองแล้วนะคะเหลืองคล้ายๆเงินในกระเป๋า
อืม
ที่ตีคู่กันมาคุณผู้ฟังบอก <laughs> เงินในกระเป๋ากับลมหนาวมาไวไปไวเหลือเกินลมร้อนไม่เคยเร็วเท่านี้เลย ลมหนาวมาแล้วไปแล้วนิดๆแต่ยังเหลือสภาพให้เราได้สบายๆอยู่เพราะฉะนั้นอย่าใส่เสื้อผ้าหนาจนเกินไปนะคะเพราะ
ครับ จ้ะ
ถ้าเช้าคุณหนาวแล้วคุณใส่เสื้อสหนากลางวันมันมาเท่าเดิม คุณเป็นลมอะค่ะ
ครับ
พี่โขนคิดว่าคุณจะเป็นลมไหมคะมีโอกาสถ้าคุณไปเดินนอกออฟฟิศตอนเที่ยง
อืม ใช่ ถูกครับ
เท่าเดิมเลยค่ะคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะคะในอากาศที่เปลี่ยนแปลงโควิดมันกลับมานะคะไม่ไม่ใช่อย่า
มันยังอยู่มันยังอยู่
ใช้คำว่ากลับมา เขาไม่เคยไปไหน
ใช่ครับ
โควิดเขาไม่เคยไปไหนคุณหมอวรฉัตรที่เรา ส่องส่องเขาอยู่บ้างเป็นระยะระยะนะคะคุณหมอเขาก็บอกว่าโควิดปลายปี วอร์ดโควิดเต็มไปด้วยเคสเด็ก อันนี้ไม่ได้บอกว่าทุกโรงพยาบาลนะคะ เป็นจุดหนึ่งยกตัวอย่างถูกไหมพี่กวง
ใช่ครับ
เราไม่ได้พูดว่านี่คือทั้งประเทศนะคะ จุดหนึ่งเขายกบอกของเขาไว้ว่า วอร์ดโควิดเต็มไปด้วยเคสเด็ก เคสผู้ใหญ่หายไว ไข้ปวดหัวเจ็บคอเวียนหัวถ่ายเหลว ตรวจมาเยอะเจอลงปอดเบาๆ แค่ผู้สูงอายุมากๆ รอบนี้รักษาง่าย แต่ไม่อยากให้ใครป่วย เพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกไม่สบายรีบตรวจ ตรวจเจอก็แยกตัวจากคนอื่น ทานยาตามอาการได้ อาการมากก็มาโรงพยาบาล อ่ะ เนี่ยคือการปรับตัว จากเมื่อก่อนที่เรารู้จักโควิดมันก็งงๆใช่ไหม ถึงจุดหนึ่งยังไงก็ต้องแยกตัว ยังไงต้องโรงพยาบาล ยังไงต้องเข้า เพราะว่าอาจจะลงปอด วันหนึ่งมันก็เบาทุเลาลงป่ะพี่กวง
ถูกครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ่านข่าวเจอพี่ตั๊ก พี่ตั๊กลีลาของเรา
อา
บอกว่าห้ารอบ
โอ้
พี่ตั๊กเป็นห้ารอบมั้ง
ผู้เชี่ยวชาญ
ใครให้มากกว่านั้นไหม เขาถามพี่กวงกี่รอบ
ครับ รอบ รอบ รอบเดียว
พี่กวงรอบเดียวใช่ไหมพี่กวงรอบเดียวเคาะก่อนนะ
รอบเดียวใช่ครับ อืม
ของอ้อมอะ
อืม
ของอ้อมยังเคาะก่อน
อือ ๆ
นะคะ ก็ก็อาจจะเป็นผู้ผู้รอดหรือไม่รอดไม่รู้ แต่ก็รักษาไว้ค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
การไม่ป่วยเป็นสิ่งที่ง่ายแบบมันอาจจะไม่ได้ง่าย
ต้อง
แต่เป็นสิ่งที่มันมันมันดีแล้วแหละ
อืม
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าป่วยหนึ่งทีมันจะนำไปสู่ความเสียหายของ
อะไรใดๆอืม
ร่างกายใดๆ หรือเปล่านะคะ และที่สำคัญในขณะที่ป่วยมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและหงุดหงิดใจและเราก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นการป้องกันอาจจะดูน่าหงุดหงิดสักนิดนึง แต่เชื่อเถอะค่ะ มันดีกว่าการรักษาแน่นอน
E F M Shock News.
แซบได้อีก นางเอกดังสั่งส้มตำเพิ่มพริกอีกสิบเม็ด
E F M Shock News.